ครับ
สวัสดีครับ
ผม ชาย Phuritat เจริญภักดิ์วันนี้จะมาสัมภาษณ์พ่อค้าแม่ค้าเกี่ยวกับอาชีพในชุมชนครับ มาเชื่อ
สวัสดีครับผมชื่อนิเวศครับผมพ่อค้าส้มตำซิครับ
อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ43ครับ
เริ่ม ต้นขายส้มตำได้แล้ว
ก็คือมันเป็นอาชีพของแฟนก็รับช่วงต่อกันทำกันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้
น้าเริ่มทำอาชีพนี้มานานแค่ไหนแล้ว
ก็ ที่20 ปีไม่ได้นะ
อะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เริ่มขายครับ
เพราะมันเป็นอาชีพของครอบครัวเราต้องทำที่สานต่อ
ทำไมถึงเลือกขายส้มตำแทนอาหารอื่นครับ
มันเป็น อาหารที่ว่าคนกินง่าย สะดวก แล้วก็อร่อยคนชอบ
เมนูไหนที่ ลูกค้านิยมสั่งมากที่สุดแล้ว ทำไมถึงคิดว่าเป็นเมนูที่ทุกคนชอบสั่งครับ
น่าจะเป็นคอหมูย่างเพราะคอหมูย่างจะเป็นรสเด็ดความนุ่มความกรอบในตัวลูกค้าที่สั่ง ส่วนมากจะสั่งที่โต้แรง อร่อยที่สุด
แล้วคิดว่าอะไรคือจุดเด่นของร้านส้มตำของนะครับ
คือ ความเร็ว บริการ คุณภาพอาหารแล้วก็ราคาถูกประหยัดครับ
ร้านเปิดร้านเวลาไหนปิดเวลาไหนแล้วปิดวันไหนบ้างครับ
เปิดทุกวันครับไม่มีวันหยุด นอกจากว่าเหนื่อยแล้วมีวันหยุดครับ
เปิดเวลาไหน
เปิด 10 โมงเช้าถึง 4 โมงเย็นครับ
เวลาไหนที่ยุ่งที่สุดของร้านคือช่วงไหนครับ
เที่ยงครับ
แล้วจัดการลูกค้าเยอะไหม
ก็ใช้ความเร็วของเรา แบ่งสรรแบ่งหน้าที่ของคนงานแต่ละหน้าที่
ย้อนเวลากลับไปได้ เส้นทางที่
ก็เป็นเรื่องของ แล้วก็ ค้าขาย มีถือว่าสามารถพาลูกๆเรียนจนจบไปถึงฝั่งได้
ครับ
นะ โอเคได้ไหม
ครับ
แต่เขาไม่เคย